วัยรุ่นเยอะไหมของของอาจารย์จ้ำ
ที่นี่ต่ำกว่าจากสิบแปดหรือยี่สิบผมจะไม่สักที่นี่ผมไม่ค่อยมีเด็กส่วนใหญ่จะเป็นนักธุรกิจ
อืม อืม อืม
คนวัยกลางคนสามสิบ
อืม
สี่สิบ ห้าสิบประมาณนี้
อื
นะ
ม
วัยกลางคน
อ่าฮะ
วัยที่รู้ตื่น
อาจารย์จ้ำการสักรอยสักของอาจารย์จ้ำเนี่ยพวกสิงสาราสัตว์ มีไหม
มี
อะไรที่ที่ที่สักมากสุด
อะไรที่สักมากสุด
นะ
ณปัจจุบันนี้นะ
อืม
ผมว่าอย่างนี้คนมันเยอะ คนมันเยอะ
เออ
ที่นี่ลูกศิษย์ผมเยอะวันหนึ่งเนี่ยประมาณสิบคิวถึงยี่สิบคิวต่อวัน
อ่าอ่า
ถ้าเกิดสักตัวใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาต้องพูดอย่างนี้เลยใครจะได้เสือสักตัวโหนั่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่าอ่า นั่นน่ะสิ เออ
ต้องพูดอย่างนี้ต้องนัดถ้าเกิดจะสักเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรก็แล้วแต่
อ่า เออเออ
ต้องนัดกันก่อนนะ
ต้องนัดก่อน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลงหน้าหน้าทองหัวใจเศรษฐี
เออ อ่าอ่า
การเงินณเมตตาประมาณนี้นะจินดามณีอย่างเงี้ยก็จะสักไป
อ่าฮะ อ่า อ่า อา อาจารย์อาจารย์จ้ำมี
ก็จะดูก่อนว่าจะสักอะไรให้ใคร
มีมีแบบไหมหรือว่าหรือว่าอาจารย์จ้ำจะสักสดเลย
ส่วนใหญ่ที่นี่ปัจจุบันคืออย่างนี้สด
อาจารย์จ้ำสด
แทงสด ไม่มีแบบ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอักขระไม่ใช่ว่าเขียนก่อนแล้วว่ามาปั๊มลายก่อนแล้วมาสักไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี
อ๋อต่างต่างกันยังไงอาจารย์จ้ำลักษณะแบบนี้
ไม่มี คือคืออย่างนี้ปัจจุบันที่เนี่ยผมยังสักเข็มผ่า
อืม อืมอืม
ยังสัก เข็ม original เหมือนเดิมไม่ใช่เครื่อง
อืม
ไม่ใช่เครื่อง
อืม
แล้วก็ คือในการสักเสกและยันของที่เนี่ยผมยังยึดมั่นถือมั่นของในการสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่
ของเก่า
ของเก่า original เลย original เลยก็
อ๋อ ความความความสวยงามแตกต่างกันไหม ถ้าเกิดเขามีแบบอย่างนั้นกับอาจารย์อาจารย์จ้ำสักแบบ
ผมสู้ได้นะ
อ๋อ
ผมสู้เครื่องได้
อ๋อ
ครั้งหนึ่งผมก็เคยประกวดแล้วหลายครั้งในวงการ
อ๋อ
tattoo ในวงการที่งานประกวดเอ็ม
อ๋อ
บี เค Hall ในการไปต่างประเทศต่างประเทศผมคิดว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
ลายสักไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน
อ๋อนะ
ผมสู้ได้ผมคิดว่าผมสู้ได้ผมสู้ได้ผมสู้ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ
อาจารย์
มัน คลาสสิก
อาจารย์จ้ำเป็นเป็นจิตรกรเป็นอะไรนักวาดนักอะไรหรือเปล่าชอบ
ชอบ ชอบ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 สถาปัตยกรรมชอบภาพวาดชอบ
ไอ้นี่มัน เราเรามีความเป็นศิลปินอยู่ไหม
ต้องบอกว่ามีเพราะที่นี่พี่อนุชาเข้ามาเห็นใช่ไหม
มี อ่าอ่า
ผมออกแบบและดีไซน์เองทั้งหมด
อ๋อ
ผมเขียนแล้วก็ให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยเป็นวิศวกรถอดแบบถอด บี โอ คิว แต่ทุกอย่างในงานสถาปัตย์ที่นี่ผมคุมเองนะผมสร้างเองทั้งหมดเทปูนเองปั้นเองอะไรเอง
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็แสดงว่าอาจารย์จ้ำไม่ใช่อาจารย์สักยันต์อย่างเดียวเป็นจินเป็นอ่าศิลปิน
ทุกอย่าง ศิลปิน art
ในการสร้างงานด้วย
artist คนหนึ่ง
art มีมีมีอารมณ์ art ไหม
art ทั้งหมดอย่างนี้มีอารมณ์ art ถ้าไม่มีอารมณ์ art สร้างของพวกนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เพราะว่าของพวกนี้
อืม
ศิลปะเนี่ย
อืม
มันคู่กับจิตวิญญาณ
อืม
มันขึ้นอยู่กับความรู้สึก
โอ้นี่อาจารย์เฉลิมชัยเลยนะเนี่ย
ขึ้นอยู่กับความรู้สึก เช่นผมผมคิดว่าอาจารย์เฉลิมชัยก็เป็นไอดอลผมเหมือนกัน
เออเออ อ๋อ อืม
ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งทุกอาชีพต้องมีสมอง
อ๋ออ๋อ เออ
ต้องคิดต้องมีปัญญาเหมือนการบูชาครูเหมือนกันพรุ่งนี้เราจะบูชาครูปัญญาวุฒิ
อืม อ๋อ
เราต้องการปัญญากับครูบาอาจารย์มาเป็นอาวุธในการดำเนินชีวิต
อืม
ทุกคนต้องมีสติต้องมีสมาธิและต้องมีปัญญา
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดมีปัญญาอย่างเดียวแต่ไม่ทำกินสักไปแล้วไม่ทำกินก็ช่วยอะไรไม่ได้
อืม
เออจริงๆ
อืม อ่า
ต่อให้มันจริงอย่างที่อย่างเช่นที่อาจารย์เบียร์เขาบอกอ่ะก็พูดถูกวางหงจงหงจุ้ยถ้าเกิดไม่ทำแดกก็เท่านั้น
อ่า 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 เออเออ
จะสักเสร็จแล้วยังก็ไม่ทำแดกก็เท่านั้นจริงมันเป็นเรื่องจริง
อ่า จริง อ่า
จริงๆมันเป็นเรื่องจริง
ฉะนั้นก็ ก็คือคือถ้าถ้าทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำทำกินน่ะ
ทำกินต้องทำกินแต่
เออ
เราต้องมีพลังบวก
อืม
ต้องมีพลังบวกต้องมีจิตวิญญาณในการดำเนินชีวิต
อื
ต้องมีสติ
ม อืม
ที่ พระพุทธเจ้าท่านได้บอกเนี่ยก็ไม่ได้ผิด
อืม
สติสมาธิปัญญา
สติ อ๋อ
มีความวิริยะอุตสาหะมีความมานะขยันหมั่นเพียร
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะช่วยเราเอง
อาจารย์จ้ำครอบครูเนี่ยอาจารย์จ้ำใช้เศียรอะไรครอบ
เสียนพ่อแก่เสียนพ่อแก่
พ่อแก่ นะเศียรพ่อแก่
เสียนพ่อแก่ครอบ
ถ้าดูถ้าดูจากจากพื้นที่ตรงเนี้ยโอ้โหอาจารย์จ้ำใช้เวลาสะสมนานไหม
ตลอดระยะเวลาของความเป็นอาจารย์คน
อ่า
นาน
นาน
นาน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 แต่บอกงี้เอาแบบจริงๆจังๆนะประมาณสัก
อืม
สิบสามปีสิบสี่ปีประมาณนี้
ฝ่าฝ่าจะได้ ถ้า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 เอ่อ
บางเสียนเนี่ยรอมา สองปีก็มี บางเสียนสามปีก็มี
อาจารย์ อาจารย์จ้ำลองประเมิน
มูลค่าเหรอโอ้โหหาไม่ได้
อืม
คุณค่าด้านจิตใจเหมือนงานศิลปะเหมือนเอาง่ายๆเหมือน
ด้านจิตใจ อ่า
ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
อ่า
วัดไร่วารียุคแรกก่อนที่เป็นชื่อวัดวัดวัดละหารไร่
อ่าอ่าอ่า
เมื่อสมัยก่อนแจกไม่มีคนสนใจ
อืม
ทุกวันนี้เป็นไง
อืม
เป็นล้าน
เป็นล้าน
ทุกอย่างคือคุณค่าด้านจิตใจ
อืม ด้านจิตใจ
คุณค่าด้านจิตใจผมก็เป็นคุณค่าด้านจิตใจ
อันเนี้ยมีมีคุณค่ามีคุณค่าต่ออาจารย์จ้ำทั้งหมดเลย
มากเพราะว่าคือลูกศิษย์ช่วยกันบ้างสร้างบ้างบางคน
อืม
มีการบนบานศาลกล่าวกับท่านพ่อแก่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็เอามาของมาบนบานศาลกล่าวมั่ง
อืม ไอ้นี่มันได้จริงไหม เรื่องการบนบานเนี่ย
ต้องต้องพูดอย่างนี้การบนบานศาลกล่าวเนี่ยมันคือมันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆพี่
อืม
ขึ้นอยู่กับถ้าเกิดว่าอย่างอย่างที่ผมสร้างเอาง่ายๆอย่างที่ผมสร้างเนี่ย
อืม
ถ้า ไม่ได้โอ้อุตริแต่ถึงจะโอ้อุตริก็ได้เพราะผมไม่ใช่พระต้องพูดอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเขาไม่ดีจริง ถ้าหรือวิชาไม่ดีจริงใครจะเอาเงินมาสร้างพี่
อืม
สิบบาทยี่สิบบาทผมเองผมเป็นอาจารย์ฆราวาสผมไม่ใช่พระ
อืม
ที่นี่ผมไม่มีทอดกฐินพี่
อืม
แต่ที่ผมสร้างกันเนี่ย คือ ไม่ไม่มีเจ้าภาพ
อืม
ผมโพสเฟซบุ๊กว่าผมไม่มีผมไม่มีเจ้าภาพ
อืม
ไม่มีเจ้าภาพหลัก มีลูกศิษย์ลูกหาที่คณะสัตยาเนี่ยช่วยๆกัน
ครับ
เทปูนกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างว่าผมกระมุงกระเบื้องเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยแผ่น
อืมอืม อืม อืม
หนึ่งพันห้าร้อยแผ่นเนี่ยแผ่นละสิบเอ็ดบาทกระเบื้อง เอส ซี จี แผ่นละสิบเอ็ดบาทผมโพสเฟซบุ๊กในเพจ
อืม อืม
ลูกศิษย์ในแฟนเพจผมนะ สองหมื่นห้าพัน คนต้องการกระเบื้อง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
แผ่นขอคนละสิบเอ็ดบาท
อืม
เหลือไหมพี่
เหลือสิ อืม
ชั่วโมงประมาณวันหนึ่งก็เต็มแล้ว
อืม
ทำบุญคนละเล็กคนละน้อย
อืม
อาจารย์จะเทปูนปูนตาเสือลูกละร้อยห้าสิบบาท ขอคนละลูก
อืม
ร้อยห้าสิบบาทร้อยคนเต็มแล้วผมทำอย่างนี้
อะไรทำ อะไรมันทำให้อ่าลูกศิษย์เนี่ยมั่นใจในตัวอาจารย์จ้ำ
เราเป็นคนแบบนี้
อืม
ผมเป็นคนที่ชัดเจน
อืม
เป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็จะสร้างอะไรเนี่ยผมเป็นคนเอาจริงเอาจัง
อืม
ผมเป็นคนที่คือ ทุกอย่างทำทำด้วยตัวเอง
อืม
ทุกอย่างสร้างด้วยจิตวิญญาณสัญญาสร้างด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน
อืม
บางครั้งก็มีน้ำตาเพราะว่าเหนื่อย
อืม อืม
บางครั้งก็ต้องพูดอย่างนี้บางครั้งในการสร้างเนี่ย เรื่องการเงิน
อืม
อ้าวเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพอาจารย์หนูเป็นเจ้าภาพนะอาโดนเทอย่างเงี้ย
โอ
ก็ต้องหาเงิน
้ ต้องหาเงิน
อ่าต้องหาเงินเพราะว่าคืออย่างนี้เนื่องด้วยการสร้างรายได้กับรายจ่ายบางครั้งไม่สมมุติกัน
อืม อืม
อ่า
แสดงว่าอาจารย์จ้ำโดนเท
เยอะ
บ่อย
ก็บ่อย
เหรอ
แต่ทุกวันนี้ใครจะทำอะไรทำได้นะแต่กำตังมาเลย กำตังมาก่อน
<laughs> กรรมกร
ใช่ใช่หลายๆคนต้นไม้ต้นไม้นู่นนั่นไฟเปิดกำตังมา
นะ เออ กัน กันเท
กันเท
ไม่ใช่บอกบอก
โดนเทหลายรอบโดนเทหลายรอบโดนเทหลายรอบ
ถ้าดูจากจากตรงนี้นะโอ้โหอาจารย์อาจารย์จัดจัดซะสวยเลยอะนะ
ครับ
ทีนี้ว่าถ้าดูเนี่ย อาจารย์ฆราวาสเนี่ย ที่อาจารย์ศรัทธาเนี่ยมีใครบ้าง
โอ้โห ถ้าอาจารย์คารวะที่ผมศรัทธาเลยนะ
อืม
ที่ศรัทธาไม่ทันด้วยเป็นเด็กคนหนึ่งแต่ฟังประวัติแล้วผมชอบ
อืม
ผมชอบท่านพ่อเที่ยงน่วมมานา
อืม
ชอบอาจารย์ชีอาจารย์ชุมชัยคีรีเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง
อืม
ชอบ อาจารย์รอดสุขแสงจันทร์ท่านพ่อรอดสุขแสงจันทร์
อืม อืม
ชอบกงจาบครูกรรมฐานวัดประดู่ทรงธรรม
อื
ในสายอาจารย์คารวาสแล้วก็อีกคนนึง
ม อืม
อาจารย์ฟ้อนดีสว่าง
โอ้
อาจารย์เฮงไพวันนี่
นี่
หลักๆเลยที่ผมชอบที่ผมชอบ
หลักๆเลย อ๋อทำไม
ไม่ทันด้วย
เออถ้าดูถ้าดูจากอาจารย์ฆราวาสหลายท่านเนี่ย
หลายๆท่านแหละไม่ทันด้วย
ก็จะเป็นจะเป็นอาจารย์เหล่านี้ทำไมทำไมทำไมถึงเป็นอาจารย์เหล่านี้
ใช่ใช่ ผมคิดว่าในฐานในพื้นฐานเนี่ย ท่านสอนลูกศิษย์ดี
อืม
ถึงมีเรื่องเล่าจากลูกศิษย์และลูกศิษย์ยึดมั่นถือมั่นในคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบยึดมั่นถือมั่น
อ๋อ อ๋อ
ผมต้องถามว่าแบบยึดมั่นถือมั่นหลายๆคนรู้จักกันหรือเปล่า
อืม
ผมกับลูกศิษย์ผมผมก็พูดทุกปีความยึดมั่นถือมั่นหลายๆคนรู้จักกันไหม
อ๋อ
ความศรัทธาศรัทธาและเชื่อถือเนี่ย
อืม
รู้จักกันหรือเปล่า
อืม
อันนี้คือเรื่องจริง
ครับ
เรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเนี่ย
อืม
รู้จักกันหรือเปล่า
อืม
เออความยึดมั่นถือมั่นกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้จักกันหรือเปล่า
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใน หลายๆท่านที่ผมได้พูดมาในเกินนะท่านสอนลูกศิษย์ด้วยความยึดมั่นถือมั่น
อืม
ท่านพ่อเที่ยงน่วมมานาก็สอนลูกศิษย์แบบยึดมั่นถือมั่น
อืม
ใครสายนี่สายบ้านวินีสายพ่อเที่ยงเขาก็พูดกันอยู่
อืมอืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยสายใต้สายอาจารย์ชุมสายเขาอ้อสายอะไรเขาก็พูดกัน
อ๋อ อ๋อ
อะไรกัน
อ๋อ
คือแล้วเราได้ฟังประวัติจากครูบาอาจารย์อ่านหนังสือ
อืม
แล้วก็ฟังประวัติทุกวันนี้ก็มีรายการ YouTube
ครับ
แล้วก็ในโลกโซเชียล Google Google มั่งอะไรมั่งได้พอได้พอได้ได้ประวัติแล้วเราก็อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้รับประวัติครูบาอาจารย์แล้วก็ในสายวิชาเราก็ได้ใช้และอย่างหนึ่งคือ
อ๋อ
ตัวเราเองเราก็ได้ ได้ใช้ในตำรับตำราของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งๆที่ เราไม่ได้เห็น
อืมไม่ได้
อย่างเช่นตำราของอาจารย์เทพสาริกบุตร
อ๋อ
อ่าหลายๆอาจารย์ในประเทศไทยหลายๆคนใช้
อืม
อ่าหลายๆคนใช้
อืม
ท่านได้ทำหนังสือออกมาหลายๆคนใช้เนี่ย อืมผมคิดว่า แต่ละคนเนี่ยมีจิตวิญญาณในความศรัทธาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
อ่ะ